เพราะแม่เป็นคนพามา
เส้นจั๊บ เส้นหมี่ แล้วก็เส้นมาม่า มีไข่ มีเลือด เต้าหู้ หมู กระดูกหมู แล้วก็หนังหมูจ้า แล้วก็หมูสามชั้น
แม่เป็นคนพามากิน
ส่วนมากคือลูกค้าประจำ ถ้าเป็นวันหยุดอ่ะก็คือจะทั้งวัน ถ้าเป็นวันธรรมดาคือจะยุ่งช่วงเที่ยง
ความสะอาดของเขา ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ใกล้บ้าน บริการดี สะอาด
อร่อยไม่แพง